ถูไปถู
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ วันนี้จะพามาดูพี่ใบทองอาบน้ำนะคะ อาบน้ำด้วยกินด้วยค่ะ เขาชอบกินต้นมะยมมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม อยู่กับ ผมนะครับโดโดซิ่งนะครับวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
อยู่กับพายใบทองนะคะ
นี่อยู่กับพายใบทอง มาดู พายใบทองนะครับหนุ่มน้อยกำลัง ยึดร่างนะครับกำลังแต่งตัวเขาเรียกว่าช้าง อยู่ในระหว่างการแต่งตัวนะครับเป็นช้างอายุ10 ปีขึ้นนี่คือว่าแต่งตัวเป็นหนุ่มนะครับ จะขยายร่างหรือจะยืดสูงนะครับ เป็น หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตนะครับ อนาคตไกล วันนี้ผมจะพามาเช็คขาช้างครับนานๆเช็คที นะครับ ผมก็จะตรวจสภาพ ของเท้าของเขานะครับหลังจาก ไม่ได้ เดินทัวร์แขก ประมาณ5 เดือนแล้วเนาะ
ใช่5 เดือนแล้ว
ประมาณ 5เดือนแล้วเนาะ ประมาณ5 เดือนแล้วแล้วผมก็จะ มาตรวจสภาพ ของพี่ใบทองนะครับ ขา นี่ครับ
ต้นมะยมห่างหมดแล้วหนู
มาหันหน้ามา เว้ยนะ เว้ยนะ
อันนี้เขาจะนิ่งๆนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
มา
จะไม่ ค่อยเหมือนน้องออมทองนะคะ
มา
เวลาเขากินหญ้าเขาก็จะกินแบบ นิ่งๆนะคะ ถ้าน้องออมทองเขา รุนแรงนะคะ ก็ชอบความรุนแรงค่ะ
เดี๋ยวผมจะ ยกขา ยก เช็คขานะครับ มาดูนะครับถ่ายรูปแล้ว ยก เช็คขา ยกขา ฮะ ว่ามี
มีหรือเปล่า
หินหรือว่า มีหินหรือว่ามีอะไรที่อยู่กับขาเขาไหมนะครับ อยู่ในซอกของขาของเขานะครับ หรือว่ามีเศษแก้วนะครับ เราต้อง มันเช็คด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเดินแล้วไปโดนเศษแก้วเศษอะไรบ้าง ทีนี้มาดูขาหลังบ้างนะครับ นี่ถ่ายรูปโดน
อืม
ถ่ายดูให้เลย ยกขาหลัง ยกขา ยกขา อันนี้นะครับ มาดูนะครับ ยกขาดิ นี่ครับขาช้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ เราต้องถู ตรงนี้โดน ต้องใส่ยืน เพราะว่าช้างนี่อยู่ในปูนนานๆก็ไม่ได้นะครับผม พื้นของ เท้าเขาจะสึกนะครับ ก็เหมือนรถนะครับรถวิ่งขนาดยางยังระเบิดยางยังหายนะครับยังกินยางนะครับ อันนี้อยู่ในปูน พยายาม ถูกในดิน
ดินจะดีกว่าพื้นปูนซีเมนต์นะคะ ธรรมชาติของเขานะคะ
มันจะนุ่มนะครับถ้าว่าเป็นเราผูกไว้อย่างนี้นานๆนี่ก็ จะสึก ขาเขา ต้องเช็ค เพราะว่ากลัวมี เศษหิน หรือว่าเศษแก้วนะครับ ที่อยู่ในซอกของ เท้าของช้างนะครับ นี่หางสวยนะครับ จาก แต่ก่อนไม่มีหางเลยนะครับไม่มีเส้นหางเลย เพราะว่าผมก็รักษามา ขัดเขา ไม่ต้องใช้ยาอะไรหรอกครับผม นะ หันหน้ามา เดินนะ เดิน นี่อันนี้ขานี่นะครับ ยกขา นะ
ไหน
อันนี้มาดูขาหน้า ข้างซ้ายนะครับ ดูเป็นยังไง ก็ดีนะครับผมเป็นช้างที่พื้นขาสวยมาก ไม่มีนะครับ ถ้าเป็นม้าก็เขาจะขูดเล็บขูดแต่ว่าช้างไม่นะครับ ช้างเขาก็จะแต่งเองนะครับ เราไม่ต้องไปแต่งให้เขาหรอกครับ แล้วก็ซอกลึก ผมชอบมากเลยครับการเลี้ยงช้างแบบ ยกขา ยกขา เราอยู่กับเราแล้วเขาก็รู้นะครับว่าสั่งยกก็คือยกครับยกขาขี่ ยก นี่ครับถ่ายรูปด้วยเลย
อืม
พลายใบทองเป็นช้างที่ผมเลี้ยงตั้งแต่ อายุ4 ขวบนะครับผมได้มา ตั้งแต่อายุ4 ขวบมาอยู่กับผม ก็ ตอนนี้ เป็น5 ปีแล้วนะครับมาอยู่กับผม เป็นครอบครัวกับผมตั้งแต่เป็น5 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังเล็กๆ เป็นช้างที่ เขาไม่อันนี้กับคนอื่นมากเลยนะครับผม
เขาไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเท่าไหร่เนาะ
แต่ว่า เขาเป็นช้างโลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวสูงนะคะ
อยู่คนเดียวสุขุมนะครับ
จะนิ่งๆแล้วก็
แล้วลง
นิ่งสุขุมมากเลยนะคะ
งาเขาก็สวยมากเลยครับออก แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ก่อนงาไม่ค่อยสวย พอโตมาก็ประมาณนี้นะครับ เอา ถ่ายรูปแล้วนึกสุดเลย ผมก็จะ ได้เวลาให้อาหารเขาแล้วครับผมก็จะปลูกเขาแล้ว ไปแล้วนะครับ วันหนึ่งก็ เลย ในไก่นะครับ
ไก่นะคะ เลี้ยงไก่ด้วยนะคะเลี้ยงช้างด้วยเลี้ยงไก่ด้วยค่ะ
เดินตามเจ้าของนะครับ ไก่ มีไก่อยู่นี่ครับเข้าสวนสัตว์ครับผม ใครมาหาผมนี่ ได้เห็นทุกอย่างนะครับ บ้านๆวิถีเลี้ยงช้างถอยถอย นอกจากช้างแล้วก็มีลิง นะครับ มีลิงมีม้า มีจระเข้ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ก็ ขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ คลิปของผมไม่ได้ตัดต่อหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็เสียง เป็นเสียงธรรมชาติเลยนะครับผมและเสียงนก เสียงไก่เสียงกานี่ก็คือเสียงธรรมชาติที่นี่มีธรรมชาติมากเลยนะครับผม อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพของเรานี่เองครับอยู่ใกล้เมืองแต่ว่าบรรยากาศนี่ ดีมากเลยนะครับบรรยากาศธรรมชาติมากเลยนะครับก็อยากให้ ทุกท่านมาเที่ยวมาสัมผัส วิถี คนเลี้ยงช้าง ที่นี่นะครับมาดูการเป็นอยู่ของช้าง ใครที่รักช้างก็มาหามาเที่ยวได้นะครับผม มาดูพลายใบทองได้ไม่ทุก นะ ดูบน ก็ อันนี้หนุ่มรอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ